ทันทีที่คุณนั่งลง หลับตา และบอกตัวเองว่า ฉันกำลังทำสมาธิเพื่อให้รวย ตรงนั้นแหละ คือจุดที่คุณเริ่มหลงทางแล้ว คนจำนวนมากกำลังทำสมาธิผิด ไม่ใช่เพราะเขาไม่สงบ แต่เพราะเขาเอาความอยากปลอมตัวเป็นธรรมะ เอาความโลภใส่เสื้อผ้าของการภาวนา แล้วหลอกตัวเองว่า นี่คือหนทางสู่ความมั่งคั่ง EP นี้ผมไม่ได้จะห้ามคุณรวย แต่ผมจะหยุดคุณจากการหลง เพราะถ้าจิตยังหลง ต่อให้เงินเข้ามา มันก็ไม่เคยอยู่กับคุณจริง การทำสมาธิที่ผิดที่สุด คือการทำสมาธิเพื่อหนีความจริง หนีหนี้ หนีความกลัว หนีความไม่มั่นคงในชีวิต แล้วหวังว่าพอจิตนิ่ง เดี๋ยวเงินจะตกลงมาจากฟ้า สมาธิแบบนั้นไม่ใช่สมาธิ แต่มันคือการกลบความทุกข์ด้วยความฝัน คนที่นั่งนิ่งแต่ในใจเร่ง คนที่ภาวนาแต่ข้างในกระวนกระวาย คนที่หลับตาแต่สมองยังคำนวณว่า เมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะพ้น เมื่อไหร่ชีวิตจะง่าย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ทางสายกลาง แต่มันคือทางสายอยาก ธรรมะไม่ได้ต่อต้านความมั่งคั่ง แต่ธรรมะจะไม่เดินร่วมกับตัณหา เพราะตัณหาทำให้จิตบิด และจิตที่บิดจะตัดสินใจเรื่องเงินผิดเสมอ คุณอาจนั่งนิ่ง แต่ถ้าลึกๆ คุณกำลังต่อรองกับจักรวาล กำลังอ้อนวอน กำลังหวังผล กำลังแลก สมาธินั้นจะกลายเป็นแรงกดดันเงียบๆ ที่กัดกินคุณโดยไม่รู้ตัว การภาวนาที่ถูกไม่เริ่มจากคำว่าอยากได้ แต่เริ่มจากคำว่า เห็นตามจริง เห็นว่าเรากลัวอะไร เห็นว่าเราขาดอะไร เห็นว่าเรากำลังวิ่งหนีอะไร และยอมรับมันโดยไม่แต่งเติม เมื่อคุณนั่งอยู่กับความจริงได้โดยไม่ต้องหนี จิตจะค่อยๆคคลาย และเมื่อจิตคลาย ปัญญาจะเริ่มทำงาน ปัญญาไม่ใช่ความคิดสวยๆ แต่คือความสามารถในการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก ตัดรายจ่ายที่มาจากอารมณ์ ตัดการตัดสินใจที่มาจากความกลัว ตัดการเสี่ยงที่มาจากความอยากพิสูจน์ตัวเอง นี่แหละ คือจุดที่ธรรมะเริ่มเชื่อมกับการเงินจริง ๆ คนที่ภาวนาเป็นจะไม่รีบ จะไม่ฝืน และจะไม่เอาเงินมาเยียวยาบาดแผลทางใจ และจะไม่เอาความรวยไปกลบความรู้สึกไร้ค่า สมาธิที่ถูกไม่ทำให้คุณลอย แต่ทำให้คุณยืนมั่น ยืนอยู่กับรายได้ที่เป็นจริง ยืนอยู่กับความสามารถที่มีจริง ยืนอยู่กับจังหวะชีวิตของตัวเองโดยไม่อิจฉา ไม่เร่ง ไม่หลอกตัวเอง ในชุดต่อไป เราจะลงลึกว่า สมาธิแบบไหนที่ทำให้เงินไหลอย่างไม่ฝืน และทำไมคนที่เลิกอยากก่อน มักได้ก่อนเสมอ เมื่อคุณเลิกถามว่าสมาธิแบบไหนทำให้รวย ชีวิตจะเริ่มถามคุณกลับทันทีว่า ทุกวันนี้คุณใช้เงินด้วยจิตแบบไหน เพราะความจริงที่คนไม่ค่อยกล้าฟัง คือเงินไม่เคยแพ้สมาธิ แต่เงินแพ้จิตที่ไม่รู้ตัวเอง คนจำนวนมากนั่งนิ่งได้เป็นชั่วโมง แต่ใช้เงินจากอารมณ์ภายในไม่กี่วินาที เขาภาวนาให้ใจสงบ แต่พอเจอสถานการณ์จริง เขากลับปล่อยให้ความกลัวตัดสินใจแทน สมาธิที่ยังไม่ลงมาถึงชีวิตประจำวันยังไม่ใช่สมาธิที่พอ มันอาจทำให้คุณสงบชั่วคราว แต่มันยังไม่เปลี่ยนชะตาทางการเงิน จุดสำคัญของธรรมะกับการเงินไม่ใช่ตอนที่คุณหลับตา แต่คือตอนที่คุณลืมตาแล้วต้องเลือก เลือกว่าจะใช้หรือจะรอ เลือกว่าจะเสี่ยงหรือจะถอย เลือกว่าจะพูดหรือจะเงียบ เลือกว่าจะซื้อหรือจะยับยั้งใจตัวเองไว้ สมาธิที่แท้จะทำให้ช่วงวินาทีเหล่านี้ยาวขึ้น ยาวพอให้ปัญญาเข้ามาแทรกก่อนที่นิสัยเก่าจะควบคุมคุณ คนที่ไม่เคยฝึกสมาธิอย่างถูกจะใช้เงินเร็ว เร็วเพราะกลัวพลาด เร็วเพราะอยากได้ เร็วเพราะไม่อยากรู้สึกด้อย แต่คนที่ฝึกจิตเป็นจะช้าลง ไม่ใช่เพราะขี้กลัว แต่เพราะเขาเห็นผลลัพธ์ไกลกว่า เขาเห็นว่าการซื้อบางอย่างคือการปลอบใจตัวเองชั่วคราว เขาเห็นว่าการลงทุนบางแบบคือการพนันที่อารมณ์พาไป เขาเห็นว่าการอวดความสำเร็จคือการใช้เงินเพื่อขอการยอมรับ เมื่อเห็นเขาจะไม่ด่า ไม่โทษ ไม่เกลียดตัวเอง แต่จะวางมันลงอย่างเงียบๆ นี่คือสมาธิระดับที่เริ่มสร้างความมั่งคั่งจริง ไม่ใช่เพราะเงินเพิ่มทันที แต่เพราะเงินหยุดรั่ว คนส่วนใหญ่ไม่จนเพราะรายได้น้อย แต่จนเพราะอารมณ์รั่ว เงินไหลออกตามช่องว่างในใจโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัว สมาธิทำหน้าที่เหมือนแสงไฟ ส่องให้เห็นรอยรั่วเหล่านั้น ความอยากเอาชนะ ความอยากเทียบ ความอยากพิสูจน์ ความอยากหนีความว่างเปล่า เมื่อคุณไม่ต้องเอาเงินไปอุดบาดแผลทางใจ เงินจะเริ่มมีหน้าที่ใหม่ หน้าที่ในการสร้าง ไม่ใช่หน้าที่ในการปลอบ จุดเปลี่ยนสำคัญคือวันที่คุณใช้เงินโดยไม่ต้องอธิบายตัวเองกับใคร ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่ง ความนิ่งแบบนี้ไม่ได้ทำให้คุณดูยิ่งใหญ่ในสายตาโลก แต่มันทำให้คุณมั่นคงในสายตาตัวเอง และคนที่มั่นคงกับตัวเองจะไม่พาตัวเองเข้าเกมที่เสียเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นเกมเงิน เกมอาชีพ หรือเกมชีวิต ในชุดต่อไปเราจะพูดถึงจุดที่ลึกกว่านั้น จุดที่สมาธิเริ่มเปลี่ยนวิธีที่คุณหารายได้ ไม่ใช่แค่เก็บเงิน เพราะเมื่อจิตไม่บิด วิธีหาเงินของคุณจะไม่บิดตามอีกต่อไป เมื่อจิตของคุณเริ่มไม่บิด คำถามเรื่องเงินจะเปลี่ยนไปเอง จากคำถามว่าจะหาเงินให้ได้มากขึ้นอย่างไร กลายเป็นคำถามว่า เงินแบบไหนที่ควรรับเข้ามาในชีวิต นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าก้าวถึง เพราะมันต้องแลก ไม่ใช่แลกด้วยแรง แต่แลกด้วยการยอมสละบางอย่างที่เคยชิน คนจำนวนมากหาเงินเก่ง แต่ต้องแลกกับใจที่ไม่เป็นสุข แลกกับเวลาที่ไม่เหลือ แลกกับการต้องเป็นคนที่ไม่อยากเป็น สมาธิที่ลึกพอจะทำให้คุณเริ่มรู้สึกอึดอัดกับรายได้บางประเภท ไม่ใช่เพราะมันผิดศีลธรรมตามตำรา แต่เพราะมันทำให้ใจคุณหด และถ้าคุณกล้าฟังความรู้สึกนั้น โดยไม่รีบหาเหตุผลมาปิดมัน คุณจะเริ่มเห็นเส้นทางใหม่ เส้นทางที่เงินไม่ต้องแลกกับการทรยศตัวเอง คนที่ยังไม่ฝึกจิตจะเลือกงานจากตัวเลข แต่คนที่ฝึกจิตเป็นจะเลือกงานจากแรงสั่นสะเทือนข้างใน เขารู้ว่า เงินที่มาจากความฝืนจะต้องถูกจ่ายคืนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางคนจ่ายคืนด้วยสุขภาพ บางคนจ่ายคืนด้วยความสัมพันธ์ บางคนจ่ายคืนด้วยความว่างเปล่า แม้บัญชีจะเต็ม สมาธิทำให้คุณมองเห็นต้นทุนที่ซ่อนอยู่ ต้นทุนที่ไม่เคยเขียนไว้ในสัญญา ต้นทุนที่ไม่มีใครบอกคุณตั้งแต่ต้น เมื่อคุณเห็นต้นทุนเหล่านี้ คุณจะเริ่มตั้งราคาชีวิตตัวเองใหม่ ไม่ใช่ในเชิงเงิน แต่ในเชิงคุณค่า คุณจะไม่รับงานเพียงเพราะกลัวไม่มีเงิน คุณจะไม่ยอมถูกเอาเปรียบ เพียงเพราะอยากให้ใครยอมรับ คุณจะไม่เร่งขยาย เพียงเพราะเห็นคนอื่นไปได้ไกล และนี่ไม่ใช่การถอย แต่มันคือการจัดแนว การจัดแนวระหว่างสิ่งที่คุณทำกับคนที่คุณกำลังกลายเป็น เมื่อแนวนี้ตรง พลังจะไม่รั่ว การทำงานจะไม่ฝืน และเงินจะไหลในจังหวะที่ยั่งยืนกว่า คนจำนวนมากรีบสร้างรายได้หลายทาง ทั้งที่จิตยังวอกแวก ยังสับสน ยังหนีความจริง ผลคือ รายได้เยอะขึ้น แต่ใจแตกกระจายมากขึ้น สมาธิจะไม่สอนให้คุณทำหลายอย่าง แต่มันจะสอนให้คุณทำสิ่งที่ใช่ อย่างลึก อย่างต่อเนื่อง และอย่างซื่อสัตย์ เมื่อคุณทำสิ่งที่ใช่ พลังของคุณจะไม่กระจาย คุณจะไม่ต้องผลัก ไม่ต้องอ้อน ไม่ต้องเร่ง โอกาสจะเริ่มเข้ามา เพราะคุณพร้อมรับมันจริง นี่คือเหตุผลที่คนมีสมาธิแท้ มักเติบโตช้าในสายตาคนอื่น แต่เติบโตลึกในความเป็นจริง และเมื่อถึงจุดหนึ่ง ความลึกนี้จะกลายเป็นความได้เปรียบที่ไม่มีใครแย่งคุณได้ ในชุดถัดไปเราจะพูดถึงความเงียบ ความเงียบที่ไม่ใช่การหนี แต่คือพื้นที่ที่เงิน ความคิด และโอกาสเริ่มจัดระเบียบตัวเองใหม่ เมื่อคุณเดินมาถึงจุดที่เลือกงาน เลือกรายได้ และเลือกทิศชีวิตจากความรู้สึกที่ตรง ความเงียบจะเริ่มเข้ามามีบทบาท ไม่ใช่ความเงียบภายนอก แต่คือความเงียบข้างใน ความเงียบที่ไม่ต้องอธิบายตัวเอง ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องรีบพิสูจน์ ไม่ต้องรีบแสดงว่าเรากำลังไปไหน คนส่วนใหญ่กลัวความเงียบ เพราะในความเงียบไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำยืนยัน ไม่มีใครบอกว่าเรามาถูกทางหรือไม่ แต่สำหรับคนที่ฝึกจิตมา ความเงียบคือพื้นที่ทำงานของปัญญา ในความเงียบ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงเล็กๆ เสียงที่บอกว่าดีลนี้ไม่ใช่ โอกาสนี้ยังไม่ถึง การลงทุนนี้มาจากความกลัว หรือการเร่งนี้ไม่จำเป็น ถ้าไม่มีสมาธิ คุณจะกลบเสียงเหล่านี้ด้วยเหตุผล ด้วยคำว่า ทุกคนก็ทำ ด้วยคำว่า ถ้าไม่รีบจะพลาด ด้วยคำว่าโอกาสไม่ได้มีบ่อย แต่เมื่อจิตนิ่งพอ คุณจะกล้าอยู่กับความไม่รู้ โดยไม่ต้องกระโดดตัดสินใจ นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เสียเงิน ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขาไม่ทนความเงียบ เขารีบทำอะไรสักอย่าง เพราะความว่างทำให้เขาไม่สบายใจ และเงินก็มักถูกใช้เพื่อหนีความรู้สึกนั้น คนที่ฝึกสมาธิเป็นจะอยู่กับช่องว่างได้ อยู่กับช่วงที่ยังไม่ชัด โดยไม่ด่วนสรุป และน่าแปลก โอกาสที่ดีที่สุดมักเกิดขึ้นในช่วงที่คุณไม่เร่งหา เพราะในความเงียบ คุณไม่ได้ส่งสัญญาณของความขาด คุณไม่ได้ส่งพลังของความหิว คุณไม่ได้วิ่งไล่ คุณกำลังยืนอยู่ในสภาพที่พร้อมรับ ความเงียบยังสอนคุณอีกอย่าง คือการไม่พูดทุกอย่างที่คิด ไม่โชว์ทุกแผน ไม่อวดทุกก้าว เงินและโอกาสไม่ชอบความฟุ้ง มันชอบพื้นที่ที่นิ่งและชัด คนที่พูดเยอะมักรีบ และคนที่รีบมักพลาดรายละเอียดสำคัญ เมื่อคุณเริ่มเงียบมากขึ้น คุณจะฟังมากขึ้น เห็นมากขึ้น และเข้าใจเกมมากขึ้น คุณจะรู้ว่าไม่ใช่ทุกสนามที่ต้องลง ไม่ใช่ทุกจังหวะที่ต้องเข้า ไม่ใช่ทุกโอกาสที่คุ้มกับพลังของคุณ นี่ไม่ใช่การถอย แต่มันคือการสงวนพลัง และพลังที่ถูกสงวนจะพร้อมใช้งานเมื่อจังหวะมาถึงจริง ในชุดสุดท้าย เราจะปิดด้วยคำถามเดียว คำถามที่แยกคนที่สงบจริง ออกจากคนที่แค่ดูนิ่ง คำถามที่ถ้าคุณตอบได้ การเงินและชีวิตจะไม่เดินย้อนกลับไปจุดเดิมอีก เมื่อคุณอยู่กับความเงียบได้นานพอ คุณจะเริ่มสังเกตสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น นั่นคือ ชีวิตไม่รีบ แต่ใจคนต่างหากที่รีบ เงินไม่เคยหนีใคร มันแค่ไม่เข้าไปอยู่กับใจที่วุ่น ในจุดนี้ผมอยากให้คุณสังเกตตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ทุกครั้งที่คุณอยากได้มากขึ้น ถามตัวเองว่า นี่คือความพร้อมหรือความกลัว เพราะความพร้อมมีน้ำหนัก มีความนิ่ง และไม่ต้องเร่ง แต่ความกลัวจะผลัก จะเร่ง และจะหาข้ออ้างเสมอ การทำสมาธิที่พาไปสู่ความมั่งคั่ง ไม่ใช่การนั่งอธิษฐานให้ได้เงิน ไม่ใช่การเพ่งภาพชีวิตหรู ไม่ใช่การบังคับใจให้เชื่อ แต่มันคือการฝึกให้ใจไม่ต้องการอะไรทันที เมื่อใจไม่หิว การตัดสินใจจะคม เมื่อใจไม่กลัว การรอจะไม่ทรมาน และนี่คือสิ่งที่คนมั่งคั่งจริงมีเหมือนกัน เขาไม่ต้องรีบ เขาไม่ต้องอธิบาย เขาไม่ต้องพิสูจน์ เขาเลือกจากความชัด ไม่ใช่จากแรงกดดัน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณเก็บคำถามนี้ไว้กับตัวเอง ไม่ต้องตอบตอนนี้ ถ้าวันหนึ่ง ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครชม คุณยังจะเลือกตัดสินใจแบบเดิมไหม เพราะคำตอบของคำถามนี้จะเป็นตัวกำหนดว่า คุณกำลังสร้างความมั่งคั่ง หรือแค่หนีความไม่มั่นคงของใจ EP หน้าเราจะลงลึกไปอีกขั้น ขั้นที่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูด เรื่องของความอยากที่แฝงอยู่ในสมาธิ และกับดักทางจิต ที่ทำให้คนคิดว่าตัวเองตื่นแล้ว ทั้งที่จริงยังวิ่งไล่สิ่งเดิมอยู่ ถ้าคุณพร้อมจะฟังความจริงแบบไม่ปลอบใจ EP ต่อไปกำลังรอคุณอยู่